สวัสดีค่ะ อ่าฮะเบิ่งอัน <laughs> มื้อนี้หมดมื้อซื่อๆค่ะอันถ้วยกาแฟมีแต่ดอกไม้ปลิวมาลงเนาะค่ะเนาะ อ่ะบ่เป็นตัวเนาะค่ะเนาะธรรมชาติ อ่ะมื้อสิจับเบิ่งนี้เพิ่นไปทางนี้ มาค่ะสวัสดีเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนค่ะ อากาศดีโล้นเหลือค่ะ อากาศดีก็นั่งแห้งกันอยู่น้ำสวนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะก็น่ะไปเอ็ดฮั่นเอ็ดนี้มันบ่ มา กินกาแฟนำกันค่ะกับไอ้ Tutaphafan เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่ค่ะ เพิ่นมีแต่ความสุขเด้อจ้ะเด้อ อ่ะเบิ่งลม เสียงลมเด้อค่ะนี่ อืม โอ้ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ แดดมันฮุบเข้าไปนำอันก้อนเมฆซะ อ้ายลมพัด ลมพัดเย็นๆซะค่ะ ลมพัดเย็นๆแดดออกอุ่นๆเนาะค่ะเนาะบรรยากาศสดชื่น ผีเสื้อก็หลายค่ะอยู่น้ำสวนนี่ แมงไม้มาเอาน้ำหวานก็เยอะเนาะค่ะเนาะ อากาศก็ดีค่ะ ก็นั่งก็ เธอมีความสุขเนาะค่ะเนาะทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อเพื่อนๆก็ได้ แล้วก็คืออัน บ่เจ็บบ่ไข้เนาะค่ะเนาะ สำคัญที่สุด ดอกไม้ ดอกไม้ปลิวมานำลมเนาะค่ะเนาะ ลงถ้วยกาแฟ แล้วก็นั่งอยู่นี่อันอย่างเหิงเอาเด้อค่ะ นั่งกัน นั่งไปนั่งมาก็มันก็เพลินดีเนาะค่ะเนาะ ก็ว่าน่ะไปเฮ็ดงานงานบ้านอยู่หรอกค่ะก็ว่าจักหน่อยก่อนมีแต่จักหน่อยก่อน พันเห็นหันเพิ่งนี้พันเบิ่งมันเพลินดีก็เลยโอ้ นั่งแฮงจักหน่อยก็พอดีกาแฟพันพอดีถ้วยสุดท้ายค่ะก็เลยเอาอัน ก็เอาถ้วยกาแฟอันหม้อกาแฟเป็นล้างค่ะเข้าเครื่องมื้อนี้ก็นะ แล้วก็น่ะไปอัน รีดผ้าโต๊ะเอ้ยก็นะ อันอาหงอาหารก็พร้อมหมดค่ะนำตู้เย็นมัน พอเฮาไปซื้อแล้วก็เลยเอามาเสิร์ฟช่องฟิต เอาเลยเฮากินแล้วก็ออกมาเนาะค่ะเนาะขนมปังเอ้ยก็เต็ม ช่องฟิตค่ะ ใส่ไว้ สิบแถวเอ้ยซื้อมามื้อนี้ ใส่ช่องฟิตไปเลยกินไปหึงอยู่เนาะค่ะเพราะว่ามันดีที่มีช่องฟิตใหญ่เนาะค่ะเนาะดูทางเก็บ ก็พวกอาหงอาหารพวกมีหมดล่ะค่ะทุกอย่าง ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ได้ซื้อว่างั้นเถอะปะเว้นแต่เฮาน่ะออกไปกินข้างนอกเนาะค่ะเนาะก็ว่ากันอีกแบบว่างั้นเถอะ แต่ว่าของในครัวเรือนนี่มัน ก็บ่จำเป็นเนาะค่ะเพราะว่ากินกันสองคนผัวเมียมันก็บ่ได้เยอะเนาะค่ะเนาะ ก็กินอาหารพันแด่กินอาหารบ้านเฮาแด่แม่นบ่ค่ะ แฟนเอ้ยมันก็กินนำค่ะพวกอาหารข้าวเปล่าหรือข้าวผัด ข้าวเปล่าอันที่ว่าข้าวสวยเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่พวกผักพวกเตยพันก็พวกเนื้อพวกตัวนี้พันก็กินเนาะค่ะเนาะ กินผสมผสานกันว่างั้นเถอะปะทั้งอัน ขนมปังอันมันฝรั่งว่างั้นเถอะก็ ผลัดเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะเนาะตามแต่ละวันเนาะค่ะเนาะ อ่ะ อากาศมันดีขนาดกับเบิ่งแดดออกแล้วอันอุ่นๆมีแฮงมีแฮง กาแฟก็หมดแล้วค่ะบัดนี้ก็หมดบัดนี้เอ้ยกันแบบเอ้ย Tutaphafan ก็มีแต่คำว่าขอบคุณ เพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เสียสละเวลามานั่งกันแฮงอยู่นำเอ้ยเบิ่งฟังเสียงลมค่ะ มาพัดสดชื่นเด้อค่ะมาพัดเป็นตานั่งตานั่งเด้บ่ตีความแม่นความเอ้ยตุ๊กตาเว้าเด้เพิ่นมีแต่ความสุขเด้อจ้ะเด้อแล้วก็ พ้อกันอัน คลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีค่ะ อยากคือฟังเสียงลมสวัสดีค่ะ